สวัสดีครับ เซลกานะครับผมจากเรืองชัยแท็กเตอร์นะครับ ตัวแทนจำหน่ายรถแท็กเตอร์จอห์นเดียร์สาขาอุบลราชธานีนะครับเลิกงามยามดีครับส่งมอบรถคุณพี่ดารณีนะครับ อำเภอม่วงสามสิบครับจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ช่างเล็กจัดให้ ห้าศูนย์สี่ศูนย์ ดีครับ <laughs> ดาวอยู่ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ สองแสนสามหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ยังบ่รวมเงินซอยดาวนะครับ <laughs> ใส่เงินรับรถอยู่หนึ่งแสน แสนนิดๆนะครับ <laughs> ใบมีหน้าซาครับพานหา ซี เอ็ม ที ครับโรตารี่สยามอิมพลีเมนต์นะครับมาทานคือเก่าครับของแถมสองรถพ่วงครับ ช่างเล็กจัดให้ครับ โอ้เขาดีแห้ง มันจะคล้องสองนะครับนี่ โอ้เบิ่งครับท่านผู้ชมพุ่น เป็นไงครับ หลายแห้งครับ อ่านี่ครับคุณพ่อเพิ่นนะพ่อเพิ่นจะเป็นคนขับนะครับ ยังนำบ่ทันเรียนหันแห้ง <laughs> ไทยงานยาวๆแนวนี้โอเคเลยครับเกียร์ดินยังสิใส่ เอ ซี สบายครับ เอ ซี เอ สาม <laughs> ได้หมดป่ะ <laughs> หลวงพ่อแล้วพระก็มาเบิ่งแล้วว่าอยู่ติดวัดนะครับ โอ้ไกลเนี่ยครับ มันให้หน้ามันยาวครับยางน้ำมันทันเป็นแลนหัน นะครับ ไปเลยครับ พวด ขาดพวดพวดนะครับ โอ้ แลนเร็วเกิน <laughs> เบิ่งมันสาดไปครับแลนเร็วมันสิสาดอาจจะสาดแนวนี้แหละครับ ค่อยไปครับซาซา จวดอีหลี ไทยงามนะครับเบิ่งไทยกบตัวเฟื่องครับ เงินสดนะครับอุปกรณ์สามชิ้น หกแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับราคาตอนนี้นะครับ หกแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทอุปกรณ์สามชิ้นนะครับอันนี้เวทดำนะครับ อ้าวโถ ไถลึกยังแกนโลกมันว่า อ่าอีกจะคล้องครับผ่านกำลังคมครับบางทีล่ะศาสตร์โอ้งามแห้ง ปวด ล่องอยู่พ่อล่องมาสั่น โอ้เมืองที่ไรครับตั้งตรงแห้งครับสร้างตาเพิ่นตั้งครับนี่ สร้างตาเพิ่นตั้งขี้เมาครับตั้งกระถ่าย ตรงแห้งเพิ่นว่าว้า สิแล้วล่ะครับ แล้วสามข้องสิแล้วล่ะ ฟังเสียงครับโอ้คิวซีอะ คิวซีรถไหม เป็นยังไง โอ้ยมาทานอีหลีวะ ส่วนมากทดสอบเพิ่นก็สิมีแต่ไถนี่แหละครับบ่ค่อยมีไผดันนะครับน้อยนักน้อยนะสิมีคนดันนะครับ ส่วนมากก็ สิลองไถกันนะครับเพราะหลักๆแล้วก็เขาเจ้าก็ซื้อไปไถนานะครับบ่ค่อยซื้อไปดันปานใดนะครับดันก็คือเป็น ตัวเลือกที่สองนะครับ <laughs> ออปชั่นเสริม ครับ เป็นหินนะครับอยู่พื้นข้างบนเป็นทรายนะครับ งานงานนี่ที่ไทยที่เหลืองเป็นหินนะครับ ดังแป้งเลย โอ้ สวยแห้ง มาพอมาเนี่ยเอา ช่างเล็กจัดให้ครับไป
อ่าเขาเรียกว่ามาทำไม หาหมูพอหาหมูเขาแล้วพอ กระโดดเออดึงขึ้น เออ แต่ว่าจะเอาไปนะฮะก็ดึงขึ้น
พ่อเรานะครับสิเป็นคน ไทยนะครับ เฮ็ดหน้าอยู่หาสิบหกสิบไร่นะครับนี่ ว่าเราเฮ็ดจังไงเราก็เฮ็ดแล้ว <laughs>
ดีนะครับผม มาไปแล้วครับ อ่า อ่าไว้อ่าอ่าดีครับผมไปสามผ่านก็
จวดจาด
สามสามอ่าแล้วก็แล้วสามอันเนี่ย เอาไว้ เอาไว้เอาไว้เอาไว้ ผมว่าหาที่คือ
<laughs>
เอาไปช่วยกันบอก เอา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 ช่วย
พอส่วนมากเพิ่นขับรถกระบะนะครับเพิ่นบ่ค่อย เพิ่นนี่ครับนี่ไทยซัมพอเรานี่ มันสิงามไปเลยนะครับ นี่ล่ะ มา ขาดปวดปวดนะครับ ท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมท่านผู้ชมไลฟ์มื้อนี้ โอ้งามครับงาม ถือว่าไถงามเบิ่งครับนี่ ไถมาแล้วเห็นบ่ โอ้ ไถลึกอย่างแกนโลกอีหลี เฮ้อหม่องนี้เราสิหลีกแนวใดเนาะบาน เอา ยืนถ่าเราอยู่นี่แหละครับ <laughs> เออเราเก่งอยู่เด้อ <laughs> ครับช่างเพิ่นสิไปนำนะครับไปนำแรกๆนะครับเพราะว่า เพิ่นก็สิแนะนำวิธีการใช้งานเพราะว่าบางคนลูกค้าบางคนก็ยังบ่ทันได้ เคยขับนะครับ ระบบเกียร์ control ต่างๆนะครับ ปรับผ่านก็แนะนำไปเบื้องต้นครับเดี๋ยวไปเรียนรู้เอาอีกเทื่อนึงครับ อืมขาออกจากคลัตช์ว่าซั่นนะครับ วางลงบ่สุดบ่ฮะ <laughs> ระวางลงบ่สุด ดีครับบัดนี้ มาหาทางนี้ดีกว่า เอาเบิ่งจักหน่อยครับ บ่ไกลมื้อนี้ครับอำเภอม่วงสามสิบครับ บ้านหนองเมืองนะครับ บ้านหนองเมือง โอ้ นี่แหละครับมันเลิกบ่ โอ้ มาทานอยู่ตัวนี่ <laughs> ยังนำบ่ทันเลยบาน แรกๆแล้วคือยังเหยียบค่อยๆแล้วคือเหยียบแห้งอยู่เนี่ยขึ้น <laughs> เนาะครับเนาะพ่อหอมปากหอมคอครับเดี๋ยวอีกจักคล้องครับ คลิปมันสิยาวโพดเนาะเก้านาทีแล้วนะครับ เป็นสีเลี้ยวแล้วให้นี่ <laughs> เนี่ย ไปแล้วครับโอ้ยฟังเสียง เป็นไงครับนี่ขาดครับบ่หินกับเหล็กขาดไปเลยล่ะ <laughs> ไอ้ลึกยังแกนโลกนะครับสโลแกน อ้าวพอหอมปากหอมคอนะครับ มันสีเงาโหดเนาะนะครับผู้ใดสนใจรถแทรกเตอร์จอห์นเดียร์นะครับ โทรมาสอบถามเซลกาได้ครับมักเงื่อนไขใดนะครับเงินสด ดาวนะครับดาวบ่มีคนค้ำดาวมีคนค้ำดอกเบี้ยเท่าใดใส่เงินเท่าใดนะครับโทรมาสอบถามได้เดี๋ยวเบอร์โทรอยู่ใต้คลิปนะครับอยู่ในซื้อ คลิปก็มีนะครับ อยู่ท้ายๆนะครับศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ หก แปด ศูนย์ หก หนึ่ง สี่นะครับเพื่อฟังบ่ทันเนาะ เดี๋ยวพอกันใหม่คลิปหน้านะครับ คลิปนี้จะเอาไว้เพียงส่ำนี้ก่อนขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ